สวัสดีครับ ผมแมนจากช่อง manfit นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนมาฝึกนะครับกล้ามเนื้อ upper body หรือกล้ามเนื้อส่วนด้านบนของเรานั่นเองนะครับ จะมีส่วนหน้าอกหัวไหล่แล้วก็แกนกลางลำตัวนะครับผม เราจะฝึกทั้งหมด 5 ท่าภายใน 5 นาทีนะครับ ฝึกท่าละ 45 วินาที และพักท่าละ 10 วินาทีครับผม เรานะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูกันว่าจะเบิร์นกันสักแค่ไหนนะครับผม โอเค มาเริ่มกันเลย ที่ท่าแรกนะครับคือท่าเดินวิดพื้นนะครับ เพื่อนๆทำตามคลิปวิดีโอไปได้เลยนะครับผม ใครที่วิดพื้นลงไม่สุดไม่เป็นไรนะครับ วิดพื้นเท่าที่เราวิดไหวนะครับผม โอเค ตอนนี้เดินทางมาถึง 30 วินาทีแล้วนะครับผม เพื่อนๆ สู้ๆครับ โอเค จะจบท่าแรกแล้วนะครับเพื่อนๆ 3 วินาทีสุดท้าย โอเค พัก 10 วินาทีครับ ท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่าวิดพื้นชูมือนะครับทำสลับกันซ้ายขวานะครับเพื่อนๆ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเริ่มกันเลย 5 วินาทีสุดท้ายใกล้แล้วใกล้แล้วจะผ่านท่าที่ 2 ไปแล้ว โอเค พัก 10 วินาทีครับเพื่อนๆ ท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่าวิดหัวไหล่นะครับหรือ pike push up นั่นเองนะครับผม ท่านี้จะทำให้ได้กล้ามเนื้อส่วนหัวไหล่ โอเค เรามาเริ่มกันเลย นะครับ เพื่อนๆสามารถเพิ่มความยากด้วยการขยับขาเข้ามานะครับ จะทำให้ความยากและความท้าทายเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่สำหรับใครที่วิดท่านี้เรายากไปนะครับ ให้เราขยับขาออกมานะครับ แต่พยายามทำให้ตัวเองเป็นรูปตัว V นะครับ พยายามโด่งก้นขึ้นนะครับผมทำเหมือนตัวเองเป็นรูปตัว V แล้วก็วิดลงไปนะครับ พยายามนะครับ ให้หัวนะครับเลยปลายนิ้วมือนะครับผมท่านี้จะทำให้ได้กล้ามเนื้อหัวไหล่มากยิ่งขึ้นนะครับผม โอเค พักอีก 10 วินาทีครับเพื่อนๆท่าต่อไปจะเป็นท่าแตะหัวไหล่นะครับผมซ้ายขวาสลับกันนะครับ ท่านี้นะครับผมจะได้กล้ามเนื้อหัวไหล่และแกนกลางลำตัวของเรานะครับจุดโฟกัสก็คือให้เพื่อนเกร็งท้องนะครับระหว่างทำด้วยยิ่งแตะช้าๆได้ยิ่งดีนะครับจะทำให้โดนกล้ามเนื้อหัวไหล่และแกนกลางของเรามากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งเราวางขาแบบกว้างนะครับจะทำให้ แตะได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าเราอยากให้มันยากขึ้นท้าทายขึ้นนะครับให้เรานะครับวางขาให้ชิดนะครับสังเกตปลายเท้านะครับถ้าปลายเท้าชิดจะทำให้ยากขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคสู้ๆครับเพื่อนๆ โอเคพักอีก10วินาทีนะครับผมต่อไปนะครับเป็นท่าที่5นะครับผมท่าที่5แล้วจะเป็นท่าดิฟนะครับผม ดิฟหลังแขนนะครับท่านี้จะทำให้ได้กล้ามเนื้อส่วนหัวไหล่และก็หลังแขนของเรานั่นเองนะครับ พยายามเกร็งหน้าท้องด้วยนะครับเพื่อนๆทำช้าๆได้ยิ่งดีนะครับ โอเคใกล้แล้วใกล้แล้ว สู้ๆครับเพื่อนๆ
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now.
5 วินาทีสุดท้ายของท่าดิฟหลังแขนนะครับผมโอเคพัก10วินาทีนะครับท่าสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆนั่นก็คือท่าแพลงของเรานั่นเองท่านี้จะทำให้ได้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวและซิกแพคของเรานะครับช่วยลดอาการพุงยื่นได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยพยายามเกร็งหน้าท้องนะครับ บิดบั้นเด้าของเราขึ้นมานะครับหน้าท้องของเราจะเกร็งอัตโนมัตินะครับ เราสามารถวางมือได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ผิดแต่อย่างใดนะครับวางมือแบบไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆโอเค สู้ๆครับใกล้แล้วใกล้แล้ว สำหรับใครนะครับที่ทำตามคลิปวิดีโอนี้แล้วเป็นยังไงบ้างฝากรบกวนคอมเมนต์บอกพูดคุยกันได้นะครับผมและสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากเพื่อนกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ